มือผู้ให้นั้นสูงกว่ามือผู้รับเสมอ เราให้วันนี้วันข้างหน้านั้นเขาจะตอบแทนเราก็คือการเป็นศาสนทายาทที่ดี สืบทอดต่อยอดในพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าเราจะมีพระศาสดาที่เป็นผู้ อุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติสมควรเลิศกว่าศาสดาใดในโลกก็ตาม แม้ว่าเราจะมีศาสนวัตถุที่ยิ่งใหญ่สวยงามขนาดไหนก็แล้วตาม ถ้าหากว่าศาสนทายาทไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ จะไม่สามารถรักษาศาสนธรรมคำสอนได้ ไม่สามารถที่จะรักษาเกียรติยศของพระศาสดาของเราได้ ไม่สามารถที่จะรักษาศาสนวัตถุที่เราสร้างไว้สวยงามได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการต่อเติมเสริม กำลังจิตกำลังใจให้กับเด็กๆชาวอินเดียที่เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครอง คนยากคนจนบริเวณใกล้เคียงวัดไทยลัฏฐิวันมหาวิหารนี้ ให้เขาได้อิ่มธรรมแล้วก็อิ่มท้องด้วยครับ อิ่มธรรมนั้น ตอนเช้าๆก่อนจะเข้าโรงเรียนครับ เขาจะกล่าวถึงพระรัตนตรัยก่อนนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อันนี้เป็นต้น หลังจากนั้นก็เรียนหนังสือในวิถีพุทธตั้งแต่ป.1 ถึงป.3 นะครับ ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองนั้นก็อิ่มอกอิ่มใจเห็นลูกมาเรียนหนังสือ ก็มีความหวังว่าอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้าอย่างน้อยๆนั้น ลูกของเขานั้นก็จะจบการศึกษาอย่างน้อยก็ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แล้วก็จะเป็นผู้ที่มีบุคคลที่มีคุณภาพ มาพัฒนาประเทศอินเดีย แล้วก็มารักษาพุทธศาสนา ให้เป็นสมบัติคู่โลกในแดนพุทธภูมิสืบต่อไป นี่แหละก็คืองานหลักของวัดไทยลัฏฐิวันมหาวิหาร ที่ได้เอาพุทธศาสนากลับมาฟื้นฟูพุทธศาสนาณแดนพุทธภูมิ ถามว่าเรามาฟื้นฟูอะไร มาฟื้นฟูหู มาฟื้นฟูตา มาฟื้นฟูกาย มาฟื้นฟูใจ มาฟื้นฟูตานั้น สายตาของพี่น้องชาวอินเดีย เขาไม่ได้เห็นพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่เห็นคนที่มีศีลนั้น 2,600 กว่าปีนะ ในบริเวณนี้เขาจะเริ่มเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าตั้งแต่ที่เรามาสร้างวัดที่นี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 เนี่ย ตาเขาก็จะฟื้นฟูขึ้นมาแล้ว โอ้ คนมีศีลเป็นอย่างนี้เอง คนที่มีความเมตตากรุณา สามารถที่จะควักกระเป๋าให้กับพี่น้องยากจนที่เขาขาดโอกาส มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาก็จะได้เห็น นี่คือฟื้นฟูตา ส่วนคำว่าฟื้นฟูหูนั้นก็คือเสียงสวดมนต์ทำวัด เสียงกล่าวถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสียงสวดชัยมงคลคาถาไม่เคยปรากฏมา 2,500 กว่าปี คำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยเขาไม่เคยได้ยินเลย แต่พอมาเราสร้างวัดที่นี่ อย่าว่าแต่เคยได้ยินเลย เขาได้ท่องด้วย ได้เข้าใจด้วยนะ นี่ก็คือมาฟื้นฟูหู ส่วนมาฟื้นฟูกายนั้น ครูบาอาจารย์ญาติโยมจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมถึงมีเด็กผู้หญิงเยอะกว่าเด็กผู้ชาย ช่วงนี้ในเทศกาลวันมาฆบูชาเด็กผู้ชายที่เป็นเด็กนักเรียนไปบวชครับ <laughs> บวชสามเณรภาคฤดูร้อน แล้วก็บวช7 วันครับเดี๋ยวนี้กำลังฝึกหัดอยู่โน้นอยู่วัดไทยธรรมิกราชครับ ส่งไปบวชเป็นศาสนทายาทอันนี้เรียกว่าฟื้นฟูกาย กายของเขาไม่เคยห่มผ้าเหลืองครับเห็นเฉยๆยังไม่เข้าถึง แก่นแท้ของพุทธศาสนาเขาก็มีโอกาสได้เข้ามาบวชครับ ส่วนฟื้นฟูใจนั้นจิตใจของเขานั้นเมื่อได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วได้ห่มผ้าเหลืองแล้วใจก็น้อมมาเป็นคนที่ดีเป็นผู้ที่มีกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ต่อบ้านต่อเมืองต่อสังคมเพราะฉะนั้นวันนี้ กิจกรรมในการแจกทานก็คือแจกทานข้าว น้ำ ให้กับเด็กนักเรียนแล้วก็ได้ให้ทุนการศึกษาก็ได้จบลงก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เดินทางตามรอยบาทพระศาสดามากับคณะพระธุดงค์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู ธีรธรรมปาโมทนะครับแล้วก็ญาติโยมจิตอาสาของวัดไทยลัทธิวันมหาวิหารร่วมด้วยช่วยกันทำให้กิจกรรมนี้สำเร็จลงด้วยดีก็ขออนุโมทนาสาธุบุญใดกุศลใดที่จะพึงบังเกิดมีในการร่วมกันครั้งนี้ก็ขอจงเป็นบารมีปกป้องคุ้มครองครูบาอาจารย์และก็ญาติโยมทุกท่านขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความเดือดร้อนนอนทุกข์มีทรัพย์มีศีลมีกินมีใช้ตลอดปีและตลอดไปทุกท่านด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ